จดหมายสร้างสุขเดือนพฤษภาคมบอกลานิโคตินมาเลิกสูบบุหรี่กันเถอะ สื่อสารสุขจากใจผู้จัดการ รู้ไหมการสูบบุหรี่หนึ่งมวนจะทำให้อายุสั้นลงถึง เจ็ด นาที วันงดสูบบุหรี่โลกปีนี้องค์การอนามัยโลกประกาศว่าเราต้องการอาหารไม่ใช่ยาสูบ สุขสร้างได้อยากเลิกสูบฟังทางนี้ สายเลิกบุหรี่ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ปรึกษาวางแผน คลินิกฟ้าใส ห้าร้อย แห่งทั่วประเทศไม่ต้องคิดนานมาเลิกสูบบุหรี่กันเถอะ และสื่อสารสุขไปกับหญิงแกร่งแห่งยุคสร้างสังคมไร้ควัน คนดังสุขภาพดีจากบทเพลงสู่การเยียวยาจิตใจกับแพทวงเคลียร์ สุขไร้ควันบุหรี่ไฟฟ้าเกลื่อนจอ เยาวชนกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนทั่วสหรัฐ ได้ดูสื่อที่มีฉากการใช้บุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า สื่อสารสุขกับสุขเลิกเหล้า คนเยอรมันเห็นด้วยห้ามโฆษณาเหล้าเด็ดขาด และสาระสร้างสุขอีกมากมาย ในจดหมายสร้างสุขประจำเดือนพฤษภาคม บุหรี่ทุกชนิดอันตราย